เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีกับให้พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมนะฮะอยู่กับผมในรายการ KIIN Gaming นะฮะท่านผู้ชมเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับการ drop ไฟล์หรือว่าการส่งไฟล์เข้ามาใน PC หรือเปล่าครับไม่จะเป็นการส่งไฟล์นะครับจาก PC มา PC การส่งไฟล์จากโทรศัพท์มือถือนะครับมา PC นะครับผมการส่งไฟล์จาก iPhone มาบน PC iPad บน PC ครับมันค่อนข้างยุ่งยากใช่ไหมครับบางทีต้องมีการต่อสายอะไรบ้างอย่างนี้นะครับผมวันนี้ผมมีเทคนิคดีนะครับผมมานำเสนอกับท่านผู้ชมนะครับผมเป็นเทคนิคที่ฟรีนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องติดตั้งแอปพลิเคชันใดทั้งสิ้นนะครับทั้งบน PC นะครับแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะครับผมก่อนจะไปดูคลิปที่ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ
Masuk Pak Eko, Pak Eko,
เอาละครับสำหรับเทคนิคที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับผมเป็นเทคนิคที่เรียกได้ว่าเป็นเทคนิคที่ง่ายมากนะครับผมเพียงแค่ท่านผู้ชมนะครับมีเว็บเบราว์เซอร์นะครับทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของมือถือ หรือว่าจะเป็นฝั่งของ PC นะครับผมก็ให้เรานะครับเข้าไปตรงที่เว็บไซต์นะฮะที่มีชื่อว่า snapdrop dot net ฮะเราก็จะเจอนะครับเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมแล้วผมขออนุญาต refresh สักหนึ่งทีแล้วกันนะฮะ แล้วก็ทางนี้สำคัญมากนะครับ ทางด้านของมือถือฮะ ก็เข้าเว็บที่ snapdrop เหมือนกันนะครับ อ่า ตอนนี้นะท่านผู้ชมก็จะเห็นทางด้านของสมาร์ทโฟนของผมอยู่ทางด้านขวามือของท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้นะฮะทางด้านของมือถือก็ต้องเข้าเว็บ snapdrop dot net เหมือนกันนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็จะพบ สอง device นะครับ ทางด้านของมือถือผมก็จะเห็นเป็นทางด้านของ Windows Opera นะครับ ส่วนทางด้านของ PC ผมก็จะเห็นเป็น iOS นะฮะ วิธีการส่งไฟล์นะครับ ผมจะส่งจากมือถือไปยังคอมพิวเตอร์นะครับ ผมก็ทำการส่งนะฮะ ขออนุญาตเลือกเป็นรูปภาพนะฮะ ผมจะเลือกเป็นรูปนี้นะครับ ผมทางด้านของโทรศัพท์นะครับ ให้เรากดไปตรงเพิ่มครับผมนี่ฮะ แล้วทีนี้นะครับผมทางด้านของ Windows ของเราก็จะขึ้นเป็นไฟล์ receive ทันทีนะครับผม แต่ว่าการที่เราจะทำแบบนี้ได้นะครับ เราจะต้องอย่าลืมนะครับว่าต้องอยู่ในวง Wi-Fi เดียวกันนะฮะ วงเน็ตเดียวกันถึงจะสามารถทำได้นะครับ แล้วทำการนะครับกด save ไปได้เลยนะครับ นี่ครับผมก็จะถูกโหลดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรูปนี้นะครับผม มันง่ายใช่ไหมครับ งั้นผมลองส่งไฟล์กลับคืนไปบ้างละกันนะครับ ผมจะลองเลือกจากทางด้านของ Windows ส่งไปที่ iOS นะฮะ นี่ครับ ผมจะเลือกเป็นไฟล์นี้ละกันนะฮะ ส่งไปที่ iOS ครับ และดูตรง iOS ครับ ก็จะขึ้นมาเหมือนกันครับผม แล้วก็สามารถที่จะกด Save ได้เหมือนกันนะครับ และรูปก็จะถูกดาวน์โหลดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ง่ายใช่ไหมฮะ ถ้าเป็นไฟล์ใหญ่ๆก็สามารถส่งได้เหมือนกันนะครับ เป็นวิดีโอเป็นอะไรนะครับ เราก็ส่งได้นะครับ ทางนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของไฟล์และประเภทของไฟล์นะฮะ แต่ส่วนมากก็ส่งได้หมดแหละนะครับ เพราะว่าถ้าอินเทอร์เน็ตเราเร็วพอเนี่ย อะไรก็ได้หมดนะฮะ ซึ่งวิธีนี้นะครับผมสำหรับ Windows นะครับที่ไม่ได้ใช้เป็น Mac โอ เอส นะครับไม่ได้ใช้ระบบปฏิบัติการของ Apple นะครับก็สามารถที่จะมีคุณลักษณะที่คล้ายกันนะครับแล้วก็ง่ายนะครับสะดวกรวดเร็วด้วยนะครับไม่ต้องต่อสายเลยนะครับผมนะก็การใช้ AirDrop บน PC ก็ถือว่าเรียบง่ายและก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับผมใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ